ในเรื่องของแอลกอฮอล์เนี่ยไปหัวหมอไม่ยอมให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์มีผลตรวจวัดแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดคืนเงินค่าสินไหมดังกล่าวคืนได้ด้วยนะครับ ขับรถเกิดอุบัติเหตุไม่ยินยอมให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์ประกันปฏิเสธความรับผิดชอบได้หรือไม่นะครับหลายท่านคงเคยเห็นข่าวนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยบริษัทผู้รับประกันเนี่ยจะปฏิเสธความรับผิดชอบก็ต่อเมื่อมีผลตรวจวัดแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดมาแสดงถ้าไม่มีผลตรวจวัดแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดมาแสดงบริษัทประกันภัยไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้หลายท่านอาจจะเข้าใจอย่างนี้นะครับแต่ด้วยปัจจุบันนี้นะครับได้มีการปรับปรุงเงื่อนไข ข้อยกเว้นอันเป็นสาระสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับกรณีที่ผู้ขับขี่ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานไม่ยินยอมให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับกรณีนี้นะครับบริษัทผู้รับประกันภัยสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าพนักงานนะครับได้ขอตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่แล้วขัดคำสั่งเจ้าพนักงานไม่ให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับกรณีความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งในส่วนของชีวิตร่างกายทรัพย์สินของบุคคลภายนอกความเสียหายรถยนต์คันประกันภัยบริษัทผู้รับประกันภัยสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าพนักงานได้ดำเนินคดีกับผู้ขับขี่ในข้อหาเมาสุราและผู้ขับขี่ยอมรับ หรือได้มีการนำคดีขึ้นสู่ศาลแล้วศาลได้มีคำพิพากษาว่ามีความผิดดังกล่าวกรณีนี้บริษัทผู้รับประกันภัยสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบทั้งในส่วนของชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกและยังรวมถึงความเสียหายของรถยนต์คันประกันภัยด้วยนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของแอลกอฮอล์เนี่ยความรับผิดต่อชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะบริษัทผู้รับประกันภัยไม่สามารถหยิบยกเอาเงื่อนไขแห่งกรมธรรม์ปฏิเสธต่อความรับผิดในชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกได้ก็จริงแต่เมื่อบริษัทผู้รับประกันรับผิดชอบความเสียหายไปแล้วบริษัทผู้รับประกันภัยมีสิทธิ์เรียกร้องให้ผู้ประกันนะครับคืนเงินค่าสินไหมดังกล่าวคืนได้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเห็นความสำคัญนะครับกรณีจะไปหัวหมอไม่ยอมให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์กับเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับอย่าไปเข้าใจว่าถ้าไม่มีผลตรวจวัดแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดมาแสดงบริษัทประกันไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ต่อไปนี้บริษัทผู้รับประกันภัยเขาสามารถปฏิเสธได้แล้วนะครับถ้าขับรถเกิดอุบัติเหตุไม่ยินยอมให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์บริษัทประกันภัยปฏิเสธความรับผิดชอบได้แล้วนะครับถ้าเกิดเจ้าพนักงานมีการดำเนินคดีแจ้งข้อหากับผู้ขับขี่ นะครับว่าเมาสุราและผู้ขับขี่ได้ยอมรับ หรือคดีขึ้นไปสู่กระบวนการทางศาลแล้วศาลได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วว่าผู้ขับขี่นั้นมีความผิดดังกล่าวในเรื่องของการเมาสุราในขณะขับขี่รถยนต์ บริษัทผู้รับประกันภัยก็สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าทุกท่านต้องขับรถนะครับ ขอให้อย่าดื่มแอลกอฮอล์ดีที่สุด ถ้ามีผลตรวจวัดแอลกอฮอล์หรือขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน ปัจจุบันนี้บริษัทผู้รับประกันภัยปฏิเสธความรับผิดชอบ ทั้งในส่วนของชีวิตร่างกายทรัพย์สินบุคคลภายนอก และยังรวมถึงความเสียหายรถยนต์ขณะประกันภัยด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเห็นความสำคัญด้วยนะครับ ในเรื่องของการทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ ในเรื่องของแอลกอฮอล์เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากจริงๆณปัจจุบันนี้ครับ